Listening makes life better by ลุงตี่ Podcast สวัสดีครับ พบกับผมลุงตี่อิเดมิตสึกับรายการที่จะนำสาระดีๆ มาส่งถึงที่ให้คุณได้ฟัง ทั้งเรื่องการบริหารงานธุรกิจ ชีวิตรอบด้าน และสร้างแรงบันดาลใจ
เรื่องราวแรงบันดาลใจวันนี้ ลุงตี่ขอเสนอเรื่อง ชัยชนะของ The Loser เรื่องราวของทีมบาสเกตบอล ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ถูกมองว่าเป็นทีมเบี้ยล่าง ทีมขี้แพ้ในการแข่งขันกีฬา แม้พวกเขาแทบจะไม่มีหวังในการชนะเลย แต่พวกเขาก็พยายามและคว้าชัยชนะมาได้ในที่สุด เรื่องราวของพวกเขาเป็นแรงบันดาลใจที่น่าทึ่งให้กับเด็กสาวคนหนึ่ง ที่หลงไหลในเรื่องราวของกีฬา เมื่อได้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ และการทำงานเป็นทีมทำให้หญิงสาวคนนี้ได้รับแรงบันดาลใจ และมีแรงจูงใจที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน และคว้าแชมป์ตามพวกเขา การตัดสินใจเข้าร่วมทีมของเด็กสาว ถือว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเดินทางของเธอ เธอเผชิญอุปสรรคมากมาย ความท้าทายต่างๆ ระหว่างทาง แต่ก็ยังสู้ต่อไป เพราะมีแรงบันดาลใจจากชัยชนะของทีม The Loser เด็กสาวเรียนรู้บทเรียนต่างๆ เกี่ยวกับการทำงานเป็นทีม ความอุตสาหะ และพลังแห่งความเชื่อมั่นในตัวเอง เธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของทีม และด้วยความพยายามร่วมกันของทุกคนทำให้ทีมได้รับชัยชนะอีกครั้งหนึ่ง ลุงตี่คิดว่าเรื่องราวของชัยชนะของ The Loser เป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคน เพราะเรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงความไม่ย่อท้อของบุคคล ที่เผชิญกับความทุกข์ยากลุงตี่อยากฝากไว้ว่า การที่ทีมที่อยู่ในสถานะที่ตกอับ สามารถเอาชนะตัวเอง และสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งได้กว่า ไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ถือเป็นเครื่องเตือนใจให้เห็นว่าความมุ่งมั่นและความสามัคคีเท่านั้น ที่จะสามารถนำไปสู่ชัยชนะและความสำเร็จได้ ยิ่งกว่านั้น ความพยายามของเด็กสาวยังเป็นตัวอย่างของแรงบันดาลใจในการเข้าร่วมทีมแข่งขันกีฬาและในฐานะนักกีฬา ประสบการณ์ของเธอ สอนเธอให้เห็นถึงความสำคัญของความพยายาม และการรับมือความท้าทาย เรื่องราวนี้เป็นแรงผลักดันให้กับผู้ที่กำลังท้อ โดยแสดงให้เห็นว่าความสำเร็จไม่ได้ถูกกำหนดโดยความคาดหวังเสมอไป เรื่องนี้กระตุ้นให้แต่ละคนเชื่อมั่นในตัวเอง ทำงานร่วมกันเป็นทีม เพื่อไปสู่เป้าหมายเดียวกัน และต่อสู้เพื่อความยิ่งใหญ่ แม้โอกาสจะได้มายากก็ตาม ท้ายที่สุดชัยชนะของ The Loser เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อ่านไล่ตามความปรารถนา เอาชนะอุปสรรค และเปิดรับพลังของการทำงาน